ครับสวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ เชาวลิตฟาร์มนะครับฟาร์มไก่ชนรากหญ้านะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับไก่หนุ่ม สายสอมีสุวรรณบวกหนุ่มลงมีนะครับ นี่นะครับ แจ้ตีนผีนะครับคู่แฝดนะครับ ชุดนี้สายพ่อจะเป็นสายประจันเซี่ยวนะครับของหนุ่มลงมีนะครับ ที่ใจลูกมีผลงานนะครับ ส่วนสายแม่จะเป็นสายสอมีสุวรรณนะครับ หมูสดำเยียซิ่งนะครับ กระดูกโครงสร้างดีทั้งคู่นะครับ 2.7 ครับตอนนี้ 2.6 2.7 ไก่8 เดือนนะครับ นี่ครับ เป็นม้าล่อแข้งหน้าครับ คัดผ่านทั้งคู่เลย2ตัวนี้ นี่นะครับ ชมกันใกล้ๆนะครับ จะเป็นแจ้นะครับ ออกมาเป็นแจ้โครงสร้างดีกระดูกดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เชาวลิตฟาร์มนะครับไก่ชนรากหญ้านะครับ นี่ครับ พามาแนะนำนะครับ2ตัวนะครับ ยังมีอยู่อีก หลายตัวครับที่ยังไม่ได้แนะนำวันนี้มาพามาแนะนำ2ตัวก่อนนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ นี่ครับ สวยครับ โอเคครับ